ครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็มาฮอดศาลปู่แล้วเพิ่นก็ มีพานมีหยังไว้ให้ บูชาไหว้บายศรีนะครับอยู่นี่ เฮาก็บูชามาแล้วก็ เฮาก็ มา ไหว้ปู่อยู่นี่นะครับผม ไหว้ปู่ศาลแรกอยู่นี่ ศาลเพิ่น ครับคนก็มาหลายครับมื้อนี้วันหยุด ก็จะมีศาลต่างๆอยู่นี่ ก็จะมี ทางมาอีกครับผม เป็นศาลใหม่เพิ่นครับที่เพิ่นตั้งขึ้น เพิ่นสร้างแล้วพอดนครับ ก่อนเข้าศาลก็สิมี นี่ครับ อาจจะมี นี่พี่น้องเบิ่ง ก็สิมีพระ รูปพระ ตั้งอยู่นี่ข้างหน้าศาลครับ ก็จะมีหลาย องค์ครับก็มีพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ ส่วนมากก็จะมีพระอริยสงฆ์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ทางนี้ก็สิเป็น ทางเขาแล้วพี่น้องเออ ทางเขาศาลเพิ่น ศาลปู่ อือลือ แต่ว่ามื้อนี้มันบรรยากาศ ฝนตกเด้อพี่น้องมันบ่ค่อยปานใดครับ จังใดก็สิมารีวิวให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อใดได้มากราบพุ่นละครับเด้อ สิขอ เข้าไปรีวิวข้างในครับ